ขึ้นมาเลย ว้า ดินถล่มเนาะแปลงผักเฮ้ย เฮ้ย เราเจอสมบัติ วันนี้เราจะมาเล่นรถของเล่นกันนะมินนี่โอ้โหดูรถสีเขียวนะมีอันนี้มีรถมอไซค์นะแล้วก็นี่มี4คัน4สีเลยแล้วก็ยังมีรถมอไซค์เฮ้ยนี่มันบิ๊กไบค์หรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาแกะอันแรกเลยนะก็คือสีเขียวอันนี้เป็นรถทหารนะยืมลุงตู่มา โอเคมาแกะดูกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะ ว้าวนี่จ้า ข้างบนเขียนว่าซุปเปอร์นะ มันวิ่งเฉยๆไหมไขลานไหมได้ไหมไม่ได้นะ อ่ะหนึ่งคันมาดูนี่เลย อันนี้เป็น เหมือนรถขนสัตว์นะเพื่อนๆว้าวมี เหมือนจะเป็นสิงโตอยู่ในนี้นะ แกะได้ไหมเฮ้ยแกะได้แกะได้ ว้าวมีสิงโตอยู่ในนี้นะจ๊ะ ไอ้เหี้ยอันนี้ไขลานได้ไหม ไม่มีลานนะจ๊ะวิ่งเฉยๆจ้ะมาดูรถมอเตอร์ไซค์สีแดงคันจิ๋วบ้าง ดูสิ อ่ะ เอ้ยอันนี้ไขลานอันนี้ไขลาน ไปจ้า <laughs> เกือบตก ดูรถใหญ่เลยแล้วกันนะ บิ๊กไบค์ว่ะอันนี้ ว้าว สีน้ำเงินนะจ๊ะมีล้อพ่วงข้างไว้ด้วยนะ น่าจะไขลานได้เหมือนกันไป ไปได้ไปได้ คันไหนชนะ อ่ะคอมเมนต์ไว้เลยนะคันไหนชนะ ไป โอ้ คันเล็กแรงมากเพราะว่าอันนี้มันใหญ่กว่านะแล้วก็หนักกว่ามาดูอันนี้บอกเลยว่าคลิปนี้หลังจากแกะเสร็จเดี๋ยวพาไปเล่นดินต่อ <laughs> มา ไปได้ยังไง มีอะไรอยู่หรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันวิ่งเองได้อะ สี่คันสุดท้ายของเราสำหรับการแกะนะแต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีไปเล่นกันต่อไปเล่นดิน <laughs> มาดูเลยสีอันนี้จะเป็นไขลานหรือเปล่า ไม่นะจ๊ะ ไม่นะจ๊ะอ่ะสีเหลืองสีเขียวสีแดงและก็สีฟ้า อ่ะขายจะขาย <laughs> คันไหนดีจ๊ะออกรถคันไหนวันนี้นะดาว 0% จ้ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นดินกันไปตอนนี้นะเราก็เอามาลงดินเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหดูนะฮะไปเลยฮะวุ่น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 เดี๋ยวเราจะพาขึ้นเนินตรงนี้นะโอ้ซึ่งแบบเป็นเนินที่สูงชันมากๆเลยเดี๋ยวเอารถคันนี้นำไปนะฮะวุ่นวุ่นวุ่น ขึ้นเนินนะขึ้นเนินไอ้ยะ โอ้โหเก่งมากเลยขึ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอ โอ้โหคันแรกไปแล้วนะอันนี้ แปลงดอกไม้แม่ <laughs> โอเคมาดูคันต่อไปนะอันนี้เป็นคันเล็กกับมอไซค์คันใหญ่ไปเลย โอ้โหยกล้อยกล้อ ไปแล้วไปแล้วขึ้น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  โอ้คันเล็กคันเล็กหล่นคันใหญ่มาช่วย ปุ๊บตะบัด โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นโคตรเวอร์เลย ที่เรา มาเล่นดินกันอีกแล้วเนี่ยคลิปก่อนอะเล่นดินอะรู้ป่าวว่ายอดวิวดูเป็นแสนเลยอะไม่น่าเชื่อว่ามีคนอยากเห็นเราเล่นดินขนาดนั้น ใครชอบให้เล่นดินอีกก็คอมเมนต์มานะไปคันใหญ่ยกล้อขึ้นมาเลย โอ้ยตีลังกาตีลังกานะฮะดูภาพช้าภาพช้าตีลังกาว้าวอะไรจะขนาดนั้นเวอร์ไปปะ ดูเวอร์ไปเนาะมาดูคันต่อไปเลยดีกว่าเป็นคันจิ๋วๆนะฮะน้องจิ๋วอ่ะมาเป็นแบบขบวนเลยจ้ะ มาจ้ะเป็นขบวนเลยนะจ๊ะ ตึงตึง โอ้โหคันเล็กอะไรจะรุนแรงขนาดนั้น ถึงแต่โอ้ยติดลมติดลมติดลม โอ้โหขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าขึ้นมาได้ยังไง คันสุดท้ายอันนี้ขนสิงโตมาด้วยนะฮะ โอ้เดี๋ยวสิงโตหล่นเดี๋ยวสิงโตหล่นโอ้สิงโตจะหล่นโอ้สิงโตจะหล่นสิงโตจะหล่น สิงโตหล่นแล้วสิงโตวิ่งหนีเข้าป่า สิงโตหนีเข้าป่าไปแล้ว สิงโตหนีไปแล้วนะฮะทุกคน เอาสิงโตมาไว้ตรงนี้ก่อนซุกอยู่ในนี้ ดินถล่มเนาะแปลงผักเฮ้ย เฮ้ย เราเจอสมบัติ ทำไม มีสมบัติอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน สมบัติเหรียญทอง ช็อกโกแลต acting เวอร์มากเลย <laughs> เล่นใหญ่มากเฮ้ยเราเจอช็อกโกแลตตรงนี้ได้ไงแม่เอาสมบัติมาฝังไว้ในสวนแปลงผักเอ้ยสวนแปลงดอกไม้ของแม่แน่เลย พวกเราเจอสมบัติแล้ว เราไปกินสมบัติกันดีกว่าไป ว้าว เราได้สมบัติมาแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าในหีบสมบัตินี้จะมีเหรียญทองซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่ามันคือเหรียญทองช็อกโกแลตมีกี่เหรียญในหีบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้คือไปล้างมาหมดแล้วนะทั้งรถทั้งหีบสมบัตินะเพราะว่าเราไปเล่นดินมาเมื่อกี้นะเพื่อนๆก็อย่าลืมล้างให้สะอาดด้วยนะหลังการเล่น โดยเฉพาะของกินนะเราต้องมาล้างให้สะอาด <laughs> ว้าวดูสิเอาเททองออกมาเลยนะจ๊ะ <laughs> ว้าวเดี๋ยวขอเพิ่มความสะอาดเข้าไปอีกนะด้วยการฉีดแอลกอฮอล์ มาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญมาทายกัน 2 4 6 8 10 2 10 20 26 8 2 3 4 3 6 3 8 40 เหรียญ40 เหรียญถ้าคิดเป็นเหรียญดอลลาร์เหรียญละประมาณ30 กว่าบาทเท่าไหร่แล้วเนี่ยโหรวยเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะ1อันก็พอมั้งเพราะมันก็เหมือนกันทุกเหรียญนั่นแหละ อ่ะช็อกโกแลตภายในเน้นๆเน้นๆเต็มเหรียญนะจ๊ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราปิดท้ายไปด้วยการกินช็อกโกแลต1เหรียญนี่แหละถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปด้วยการกินช็อกโกแลตเหรียญแตกแล้วนะโอ้เหรียญแตก กินอีกเหรียญแล้วกันนะ มันฟิน แบบช็อกโกแลตแบบเน้นๆ กินแต่พอดีลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้คันเล็กคันเล็กหล่นคันใหญ่มาช่วย โคตรเวอร์เลย ดูภาพช้า โอ้ยติดลมติดลมติดลม โอ้เดินสิงโตหล่นเดินสิงโตหล่นโอ้สิงโตจะหล่นโอ้สิงโตจะหล่นสิงโตจะหล่น สิงโตหล่นแล้วสิงโตวิ่งหนีเข้าป่า สิงโตหนีเข้าป่าไปแล้ว